ปู่ย่ามาหาเก็บชะอมกันจ้ะ นี่เลยจ้ะ ยอดสวยๆเลย คือ อยากให้ทำชะอมกันเสริม จะได้มีรายได้ตลอดปี ปลูกชะอมเนี่ยโชคดีว่าย่าปลูกอ่ะ ย่าปลูกกับย่าปลูกไม่เยอะนะ แค่2งาน แต่มีรายได้ตลอดปีเลยจ้ะ ถึงไม่เยอะเราก็อยู่ได้ เพราะว่าคนแก่ พอได้ค่าน้ำค่าไฟจ้ะ แต่ก็ไม่ได้มีเงินเก็บ พอได้ค่าน้ำค่าไฟไปเฉยๆ ชะอมเขาก็ลางครั้งเขาก็ไม่ได้ออกให้เราตลอดนะ ลางครั้งเขาก็มีเป็นโรคของเขามั่งเหมือนกัน โรคใบยอดแห้งเนี้ยจ้ะ เขาก็เป็นของเขา แล้วก็นอนลง นอนก็ลง บางครั้งก็ ออกให้เราดีมาก ออกสวย บางครั้งก็ไม่ สวย แต่เราก็สนใจให้น้ำให้ปุ๋ยเขาอยู่ตลอดจ้ะ เราก็ถึงได้ แต่ถึงช่วงที่ไม่ได้ แต่เราก็ยังได้อยู่ ยังพอเก็บได้แล้วก็เก็บ จ้ะ <laughs> พอดีรถมาก็เลยพักหยุด เนี่ยจ้ะ ปลูกให้เป็นแถวไปเลยจ้ะ นี่ปลูกเป็นแถวปลูกเก็บอยู่ ปลูกเป็นแถวแล้วก็เอาเชือกขึงเลย ตอนที่เราจะปลูกนะ เราจะปลูกเอาเชือกขึงเลยจ้ะ เชือกขึงเป็นร่อง แล้วก็ปลูกตามร่อง แล้วก็หน้าแล้งแล้วก็ให้น้ำสปริงเกอร์ ทำน้ำสปริงเกอร์เต็มสวนเลยจ้ะ สวนก็มีแค่2งานไม่เยอะ สวนชะอม จ้ะ เราก็ได้เก็บตามร่อง เก็บง่าย เดินตามร่องง่ายจ้ะ <chuckles>